ครับสวัสดียามเช้านะครับ วันนี้ก็มีเทคนิคดีๆมา ฝากกันนะครับ ตอนนี้มันหน้าหนาวนะครับ วิธีทำให้ในห้องโดยสารมันอบอุ่นนะครับ ดูนะครับ เพื่อนเห็นกันไหมครับ ดูนะครับ ตรงนี้จะเป็นที่ตัดหมอกข้างหลังนะครับ ครับ เป็นขดลวดครับ มันจะให้ความร้อนนะครับ เพื่อนๆขับรถแล้วเพื่อนเปิด เราก็ไม่ต้องเปิด เอ ซี นะครับ เอ ซี นี่จะทำให้แอร์เรามันเย็น แล้วพอเราเปิดแบบนี้ ข้างหลังแก้ความร้อน แล้วก็เราก็จะมีอากาศหายใจนะครับ แล้วก็ลมที่อยู่ข้างหน้าจะไป เวียนลมข้างหลังนะครับ ที่เป็น ความร้อนนะครับ ก็ในรถในห้องโดยสารก็จะอบอุ่นนะครับ ครับ วันนี้ก็มีเทคนิคดีๆมาฝากกันแค่นี้ครับ ขอบคุณครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ